สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผมกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับผม Chai Official หนุ่มหน้ามนคนร้อยเกินพี่น้องเอ๋ยนะครับผมมื้อนี้กับพาพี่พาน้องนะครับผมมาสัตว์กับเมนูนี่เลยนะครับผมมื้อนี้ก็ได้นึ่งปลาบ้านๆเนี่ยนะครับผมนึ่งปลานิลเนาะกับแจ่วแดงๆพี่น้อง เออความซะเนาะนี่แจ่วนะครับผมเรามีเป็น นี่ที่เด็ดพี่น้องที่เด็ด <laughs> ผักกะเดาพี่น้องเอ๋ยมาเด้อพี่น้องทั้ง อยู่ไกลอยู่ไกลต่างประเทศก็มาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีผักนี่นะวอเตอร์คอกวอเตอร์เคสอิหยังก็ว่ากันไป มีผักหนึ่งเพิ่นแถมมาให้น้อยหนึ่งนะผมกะมา อันนี้เป็น แกงไก่ซะไดบุนี่ซิมสดน้ำเหมือนกันเนาะ อืม เอาไว้สดน้ำแซ่บๆนะครับพี่น้องเนาะ มาครับพี่น้องกินข้าวแซ่บๆกันเลยนะครับผมมาจับ อืม กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ข้าวเหนียวปั่นหนึ่งเนาะ นึ่งปลาพี่น้องมื้อนี้ มีก้างบ่บุคาคอข่อยเด้อ อืมอืม สิให้เด็ดต้องขมเด้อพี่น้อง อืม อื้อหือ ขมอีหลี <laughs> อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแลงแซ่บๆนำกัน ง่ายๆนี่แหละ ปกติหนึ่งตัวเดียวเนี่ยกินบ่หมดนะครับเนี่ย อืม อื้อหือ อืม ที่เด็ดของถามอยู่ผักกะเดาพี่เด้อพี่น้องเห็นเราอยากมา ก็แม่นหนามันอยู่เด้เนาะ อืมนะ จุ่มมา อื้อหือ ปากก็มันกว้าง อื้ออืมเอาล่ะพี่น้อง ผักปลอดสารพิษเพิ่นเนาะนี่ Watercress ว่าซั่น Watercress ที่เข้ากันหมดแล้วว่าแต่มันผัก อืม อืมผักลวกกับแม่งแถว อืม กินข้าวแซ่บๆพี่น้องกินง่ายๆนะ อย่าไปหยังมากมาย อือหือ อืม ครับผัก <laughs> มาแล้วพี่น้องนะ อืม ต้มวิญญาณไก่ตัวนี้ อืม ตอนมันเสียไปไหนเบิดบ่ คือว่าล่ะพี่น้องยุคนี้สมัยนี้ ได้ส่ำนี้ล่ะ อืม ผักกะเดานี่คิดฮอดยาม นี่ล่ะพี่น้องยามเกี่ยวข้าวแล้วน่ะ หนาวๆนี่เนาะไปทุ่งข้างหน้านะดอกขาวจันพานอยู่เด้น้ำต้นมัน อืมคุยลงไป มาเด้อทั้งพี่น้องทางไกลทางไกลทางต่างประเทศก็มาเด้อ กินข้าวนำกัน แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บมาหมด อืม กินปลาต้อง ระวัง ก้างมันจักหน่อยพี่น้อง น่ะ ก้างหลายขนาดนะ อืม อยากนำแนวเดียวนี่นะหันกินนึ่งปลาพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็เข้าหน้าหนาว เกี่ยวข้าวแล้ว เรียบร้อยขึ้นเข้าขึ้นเล้าแล้วเนาะ อืม เป็นลายเหมือนเบ้ยผู้ใดมักซาหัวปลาพี่น้องอื้อ คักขนาดเนี้ย อืม มาเด้อมาสะหัวปลาพี่น้อง <coughs> สะหัวปลาเอาเตะ หัว อืม สะหัวปลามันต้องหัวปลาค่อใหญ่อะ จักหน่อยกับปีใหม่เนาะพี่น้อง ไทยกรุงเทพกะ กลับบ้านกลับหยังล่ะ อืม สาปลาซัว บื้อเนื้อมันพี่น้องเอ้ย มีกลางบ่น้อพุ่นน่ะ อื้อหือ อืม นี่ก็ง่ายๆได้นึ่งปลานะครับผักกะเดา อืมผักมาเสริมเล็กน้อย ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง กับต้มวิญญาณไก่ เดี๋ยวไก่สามตอนพี่น้องอืม อืม มันแพงโพดบ่ไก่นี่แหม อืม สะสะพี่น้องสะว้า เพีย จุ่มไปเลย อืม อืม <laughs> กับแบบมาเป็นน้องมา อืม มันกินทั้งห่อนทั้งเหียแตกคือเก่าแหละพี่น้อง เปิดพัดลมเสียงพัดลมกับเขาเนาะ อ้ายข่อยก็สิมาแซวอีกเปิดหาสแต็กสิพัดลมมันวะ อืมคนห่อนเนาะ มาเนี่ย อืม อืม เอ๊ะ <laughs> ปักปากข่อยแล้วพี่น้อง <laughs> กินหนักเนาะ เข้ากับเมิดพอดีเลยพี่น้อง แต่ว่าก้างนะ กินยากกินยาก กินก็ต้องระวังจักหน่อย อืม ไม่เร็วไม่เร็ว สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ๋ยสุดยอด <laughs> อืม อืม ต้องกินต้องเหี่ยแตกคือเก่าพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยในความบ่สุภาพด้วยครับผมยศปอกปอกลงแล้ว โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องมาจวดจ้าดกินข้าวแซ่บๆนะครับผม กับแจ่วกับอ่า ลวกผักผักกะเดา แล้วก็มีผักแล้วก็มีที่สำคัญนะพระเอกเฮาหนึ่งปลานะผมหนึ่งปลานิล แซ่บๆกับต้มวิญญาณไก่ สามสิบบาทบักฟักเต็มอายะพี่น้อง <laughs> ยุกลุงยุกลุงพี่น้อง เป็นแนวนี้นะเนาะไก่มันน่าสิแพงพี่น้องเอ้ยบ่ว่ากัน มานะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อผมอย่าลืมซับคิงซับคาซับตะไคร่นะครับพี่น้องทางช่อง Chai Official นำกันละกันนะครับผมเนาะ เป็นกำลังแรงใจกับน้องชัยด้วยดีตลอดมากครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเด้อนะครับผม ไปพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าน้องชัยสิพาไปเฮ็ดหยังหรือว่าจะไปกินเมนูใดแซ่บๆจวดจ้าดฟาดบึ้มตามสไตล์น้อง Chai Official พี่น้องเอ้ย พบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ